โอเคครับก็วันนี้จะมาพูดถึงเรื่องโช๊คนะครับที่เป็นประเด็นกันอยู่นะตอนนี้นะครับเรื่องของโช๊คหน้านะครับสำหรับรถตัวสูงนะครับเราจะพูดถึงรถตัวสูงก่อนนะครับสำหรับรถโหลดนะครับที่ลูกค้าโหลดย้ายแหนบหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับ โช๊คหน้าเดิมๆนะครับมันสามารถใส่ strut ตัวนี้นะครับโหลดได้แค่สองนิ้วแค่นั้นนะครับโดยประมาณนะครับเพราะว่าถ้าโหลดต่ำกว่านั้นนะครับสามนิ้วหรือสี่นิ้วนะครับสปริงตัวนี้นะครับมันจะหลุดนะครับ ถ้าลูกค้าเปลี่ยนเบอร์ยางนะครับเป็นยางห้าสิบห้านะครับหรือยางห้าสิบนะครับต้องการโหลดเยอะๆอย่างเช่นสามนิ้วหรือสี่นิ้วนะครับ โช๊คนะครับเราจะต้องเปลี่ยนโช๊คนะครับแต่รถโช๊คนะครับที่เป็นตัวถูกนะครับ มันจะเป็นตัวสูงโหลดได้แค่ หนึ่งนิ้วหรือสองนิ้วนะครับที่เป็นตรงรุ่นตัวสูงของมันนะครับถ้าต่ำกว่านั้นนะครับมันจะต้องเอาโช๊คตัวเตี้ยนะครับเอาไปใส่นะครับที่เป็นประเด็นกันอยู่นะครับเอาโช๊คตัวเตี้ยไปใส่รถตัวสูงนะครับมันกระด้างนะครับมันกระด้างเพราะอะไรนะครับ นี่นะครับ โช๊คตัวสูงนะครับ เรามาใส่ นะครับสปริงตัวสูงนะครับเรามาใส่นะครับ เห็นไหมครับแกนตัวเตี้ยมันสั้นกว่านะครับมันจะใส่สปริงไม่ได้นะครับเราจะต้องบีบสปริงใส่แล้วมันก็จะกระด้างนะครับเวลาใส่ไปแล้วมันจะกระโดดแต่ว่า ไม่ผิดนะครับแบบนี้มันขึ้นอยู่กับว่าก่อนที่เราใส่ให้ลูกค้าเราแจ้งลูกค้าหรือเปล่าแค่นั้นเองนะครับเพราะว่าก่อนจะก่อนจะใส่เราต้องคุยกับลูกค้าก่อนนะครับว่าถ้างบน้อยนะครับลูกค้าต้องรับการกระด้างให้ได้นะครับแต่ถ้าลูกค้ามีงบหน่อยนะครับใส่เป็นโช๊คนะครับโช๊คแต่งที่มันมีราคาสูงขึ้นมาหน่อยนะครับเป็นตัวสูงตรงรุ่นของมันนะครับ ตัวนี้นะครับมันจะมีปิ้นเลื่อนนะครับโหลดได้สี่ระดับนะครับหนึ่ง สอง สาม สี่นะครับตัวนี้ผมอยู่ระดับสี่นะครับก็จะโหลดประมาณสี่นิ้วนะครับเดี๋ยวผมใส่ให้ดูนะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวมาดูแกนกันนะครับ นี่นะครับมันจะพอดีเห็นไหมครับมันจะใส่ได้พอดีนะครับบีบสปริงพอดีนะครับมันจะไม่กระด้างนะครับแบบนี้ นะครับ แล้วก็จะมีวาล์วปรับได้นะครับปรับความนุ่มนะครับแล้วแต่ลูกค้าชอบกันนะครับจะเอาเบอร์ไหนก็ปรับเอาเลยครับมีเก้าระดับนะครับ แล้วก็นะครับโช๊คหลังนะครับที่เป็นประเด็นอีกอย่างหนึ่งนะครับบอกว่าแกนยี่สิบใส่แล้วมันกระด้างอันนี้มันจริงนะครับแกนยี่สิบใส่แล้วมันกระด้างนะครับที่ร้านผมนะครับถ้าเป็นรถตัว Highlander นะครับผมก็ไม่ค่อยแนะนำให้ลูกค้าใส่นะครับจะเลือกเป็นแกนสิบหกมากกว่านะครับถ้าเป็นตัวถูกนะอย่างเช่น Armada อย่างเงี้ยนะครับ จะเลือกเป็นแกนสิบหกให้ซะมากกว่านะครับแกนยี่สิบแบบนี้จะไม่ค่อยลูกค้าใส่นะครับเพราะว่ามันจะกระด้างนะครับแต่ถ้าเป็นโช๊คซูเปอร์เจนะครับหรือโช๊คแต่งยี่ห้ออื่นนะครับที่เป็นวาล์วปรับได้นะครับแกนยี่สิบใส่ได้นะครับมันนุ่มนะครับมันปรับได้นะครับเนี่ยมันปรับได้มีวาล์วนะครับแต่ Armada ตัวถูกเนี่ยมันไม่มีวาล์วนะครับผมก็เป็นตัวแทนจำหน่ายยี่ห้อนี้นะครับแต่ว่าเราจะต้องเลือกใช้โช๊คให้มันเหมาะสมกับการใช้งานนะครับแล้วก็เหมาะสมกับงบประมาณของลูกค้านะครับ จากประเด็นนะครับก็ฟันธงไปเลยว่าผิดไหมไม่ผิดนะครับแต่ว่าขึ้นอยู่กับการคุยลูกค้านะครับก่อนจะติดตั้งให้ลูกค้านะครับว่าคุยยังไงนะครับ ร้านดังก็นั่นแหละครับที่รู้ๆกันนะครับผมเป็นเพื่อนกันนะครับไม่ขอพูดอะไรมากนะครับร้านอยู่ใกล้กันนะครับรู้จักกันเป็นเพื่อนกันก็ประมาณนี้ครับใครสงสัยอะไรก็ ทักเข้ามาถามกันได้นะครับหรือว่าคอมเมนต์เข้ามาถามกันได้นะครับวันนี้ผมรวบรัดไปนิดนึงถ้าไม่เข้าใจก็คอมเมนต์กันมานะครับโอเคครับผม